สวัสดีค่ะ น้องยู่อี่แชมป์ไม่หมดหนี้33
มาแล้วจ้ะยูอี
สมัย
<laughs>
ขอขอบพระคุณพ่อแม่ FC และผู้หวังดีช่วยเชียร์ช่วยชี้เรื่อยมา ได้เด่นเป็นแชมป์ครั้งแรกท่านก็เมตตา อวยพรให้ดังก้องฟ้า คอมเมนต์ส่งมาหลายคน ขอโทษแฟนเพลงทั่วทิศเมืองไทย สู้เขาไม่ไหวเสียแชมป์เพราะความสับสน เลือกเพลงมาร้องทำนองไม่ส่งเสียงตนพ่อแม่พี่น้องหลายคนไม่คิดว่าตนจะแพ้ง่าย ได้ขอบคุณค่ะ มา ร้องเพลงหาเงินใช้หนี้ น้ำชื่อยู่อี่ นามนี้ฝากท่านเอาไว้ จะไม่ย่อท้อแม่พ่อไม่ต้องเสียใจ รอวันให้ฟ้าสดใส หนูจะนำชัยทดแทน ขอฝากผลงานไว้ให้ติดตาม หวังว่ายังจำชื่อไว้ไม่นายคลอนแคลน ขอบคุณอีกครั้ง กำลังใจจากแฟนแฟนขอบคุณน้องพี่ทั่วแคว้นอ่านเม้นแล้วแสน สุขใจไม่ลืม มา ร้องเพลงหาเงินใช้หนี้ นามชื่อยู่อี นามนี้ฝากท่านเอาไว้ จะไม่ย่อท้อแม่พ่อไม่ต้องเสียใจ รอวันให้ฟ้าสดใส หนู จะนำชัยทดแทน ขอฝากผลงานไว้ให้ติดตาม หวังว่ายังจำชื่อไว้ไม่นายคลอนแคลน ขอบคุณอีกครั้ง กำลังใจจากแฟนแฟนขอบคุณน้องพี่ทั่วแคว้นอ่านเม้นแล้วแสนสุขใจไม่ ลืม ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้ยู่อี่อีกครั้งครับ
ก็มาฟังเป็นบทเพลงต่อไปกันเลยนะคะเป็นบทเพลงที่ชื่อว่านึกว่าแน่แค่ไหนค่ะของแม่พึ่งค่ะ
สืบสารงานเพลงกับยู่อี่ บทเพลงชุดนี้เลยจ้ะ
ถือว่าหล่อว่าเล่าสาวหลายคนตามจ้อง แม่ทำไมมอง ทำติน้องว่าหุ่นทรงไม่เชงพอเจอหุ่นนากิน ดิ้นเป็นลูกชิ้นเด้ง โอ้ยวางมาเกรง ทำเหลือบเล็งจ้องแลชะแงตามหุ่นน้องจะไม่เคยดู อุตส่าห์เป็นโมรอใส่ขานหามพี่เอ๋ยไม่เคยมาถามอะไรเขาให้อะไรเขาให้ นึกว่าแน่แบบเบอร์ เจอควงสาวคนใหม่ นึกว่าแค่ไหน แม่แก้มใสไม่ใช่ใคร ไก่สวนลุง ถือว่าหล่อว่าแล้วสาวหลายคนตามจ้อง แม้ ทำไมมอง ทำติน้องว่าหุ่นทรงไม่เช พอเจอหุ่นนากิน ดิ่งเป็นลูกชิ้นเด้ง โอ้ยว่ามาเกรง ทำเหลือบเล่งจ้องแลชะแงตามหุ่นน้องจะไม่เคยดู อุตส่าห์เป็นหมูรอใส่ขานทามพี่เอ๋ยไม่เคยมาถามอะไรเขาให้อะไรเขาให้ นึกว่าแน่แบบเบอร์ เจอคุณสาวคนใหม่ นึกว่าแค่ไหน แม่แก้มใสไม่ใช่ใคร ใกล้สวนลม
ปรบมือดังๆกับยู่อี่อีกครั้งครับนะ
ขอบคุณค่ะ